สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล บ้านซอนะคะ วันนี้นะคะวันพระเราทำขันหมากเบ็งไว้ไหว้พระด้วยกันนะคะ มาประกอบแล้วก็ทำขันหมากเบ็งนะคะ ไหว้พระทำบุญร่วมกันนะคะ FC
ชยาชยามปาริเจตนาคลาชมหาลาภังปเสทิเมนามาตนาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริเจต เพ็ญเพียงพระนาโค เตโชนาคไทย ย่อไหว วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมสิงสัก การถวยฟ้า ย่อยืนยังถลังนครบาดาลย่อยืนยังถลังนครบาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินขันนาคา โปปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือ เธอสัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอ ขอมควรโบชา ว่ามาเด้อพระขวัญเอ้ โอ บัดนี้ รัตนตยมณีดวงวิเศษบารบเหตุแห่งองค์ผู้ปาริเจตนาคราช ผู้เป็นปราชญ์เมธี ผู้มีมุขามวจีเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าขึ้นยับเกลา เนา นางพระธงทองห้องปราสาทบาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนามาตคนเฝ้า ว่าเสือนเดือ โอ้ เบิกบาย สี สุขหวานพระโพมีเฮียสู่เมืองแก้วโกปาเสไสวามา เดือ ขวานเอ้ย โอ ทนา โสมสันสวงชิงทองคืนเพ เป่งเสียงพินเขียนไข่ ใส โย ของสนสาวเสือเกือคนบนนุนนำวอนโปโซคำนำศรัทธามาโฮมบุญ คนผู้นังแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเท่าฟงคา สักการาวาโยยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า สาธุ อ้าวหันนี่โยติกาบันสวรรค์แปลงก้นมาบอนพระองค์หน้าข้าพญาเมืองละข้องบานผู้ปาริจิตฐานสรญานยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเสาเก่ามองมีตะมวนพี่น้องมวลพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ไต่ลมฟ้าภูมิสถานมานั่นแล้วนั่นแล้วสิย่อไทยถวยโป โป โปปาลิจิตผู้เรื่องสันสมสองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมห้อมฝูงคา ฝูงคาสิผ้าฟอนลงเสินเอิญพระควันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาดลวงทลังพายฝ่าวนาว่าแดนสวงปวงเศร้าเสือ เศร้าเสือพระสนใสไต่ลวงดวงมาลาแสมไข่ถวายไว้วางเสียน นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนาคลาชมหาลาภังปเสทิเมนามานาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธา ยา โอปาริจิต เพ็ญเพียงพระนาโค เตโชนาคไทย ยอไหว้ วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมสิงสักการถวยฟ้า ยอยืนยังถลังนครบาดาล ยอยืนยังถลังนครบาดาล สุรเสียงไขตานสิเสิญท่านนาคา ปูปาริจิตนิมิตองค์ทรงงาม จำปาดงพงเสื้อภูมิสถาน ก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเลื่องลือ ถือสัจจาแม่นมั่นมิ่งหมาย เซิญพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม้บ้านไข่จอจี สิริวันทนังนอง ขอมควรบูชา ว่ามาเด้อพระขวัญเอ้ย โอ้ โอ้ บัดนี้
เสร็จแล้วนะคะ ขันหมากเบ็งไหว้พระนะคะ ก็ขอให้ได้บุญร่วมกันนะคะ FC สาธุ สาธุค่ะ